เมื่อวานนี้ เสียบเข้าไปเลยครับ
อาคาปะโตปะโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปัฏฐาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจตุยิสังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเทวะ อาทักขิเน เตสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจตุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตาเทปทักขิเน เอวังตวังวิทโยโหหิจยาสุจยมังคะเลปะลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจตุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเท ปทักขิเน
ครับตั้งแต่หลวงพ่อเขาเปิดมาเนี่ย มีรถไฟฟ้ามาใช้บริการมั่งหรือยังครับ
มีมีมั้งแล้วครับ
ครับ ตั้งแต่วันเปิดเลยใช่ไหม
ตั้งแต่วันเปิดมา
มีมาใช้แล้วกี่กี่คันครับ
ประมาณสี่คันครับ
สี่คันแล้วใช่ไหม
เพิ่งจะเปิดครับเพิ่งจะเปิด
คิดว่าวัดเปิดอย่างนี้ดีไหมครับ
ผมว่าดีครับ
ดีนะ
ครับ
บริการให้กับรถไฟฟ้า
อ่าบางทีคนมาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยมาซื้อของที่ตลาด นะบางทีแบตหมดอะไรหมดก็มาชาร์จที่นี่ได้
ไปชาร์จที่นี้ได้นะ
ครับ
วัดคิดมูลค่าอะไรไหมครับ
ตอนตอนนี้ยังใช้ให้ใช้ฟรีครับ
ตอนนี้ให้ใช้ฟรีอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณสิ้นเดือนมั้งครับประมาณสิ้นเดือน
ครับ
ครับ
ก็ พี่ลองเชิญชวนได้ว่าใครมีรถไฟฟ้าก็สามารถมาใช้ได้
อ่าจะมาใช้ที่นี่ได้ครับ
ครับ มีพนักงานคอยแนะนำ
เออไม่อ่าเขามีข้อนั่นพอนั่นเสร็จเขามีข้อมูลให้เลย
เขาใช้เขาใช้เองเป็นเลยนะครับ
อ่า เออมันมาใช้เองเลยครับ